ท่านพิงข้าจะได้ไม่ล้ม
ฝ่าบาทรับสั่งว่าองค์หญิงยังไม่มีตำแหน่งขุนนางให้เราฟังประกาศอยู่ตรงนี้พะยะค่ะ
นี่กระหม่อมเข้าไปไม่ได้องค์หญิงเองก็ไม่เข้าไปเหรอ หรือว่าองค์หญิงตั้งใจรอกระหม่อมอยู่ที่นี่กันนะ
ใช่ ข้าตั้งใจรอท่านอยู่ที่นี่ ยังไงซะก็ต้องร่วมงานกันอีกนาน
ในเมื่อต้องร่วมงานกันก็ให้กระหม่อมงีบอยู่ตรงนี้สักครู่ก็แล้วกัน ฝากองค์หญิงช่วยคุ้มกันให้กระหม่อมด้วยนะ
ประจบประแจงเก่งนะ
ฝ่าบาทเสด็จแล้ว
ฝ่าบาททรงพระเกษมสำราญยิ่งหมื่นปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ฝ่าบาททรงพระเกษมสำราญยิ่ง หมื่นปี หมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ขุนนางทั้งหลายตามสบายเถิดพระทัยฝ่าบาท
ขอพระทัยฝ่าบาท
ข้าได้รับสารลับมาจากทางตะวันตกเฉียงเหนือว่าหลายปีมานี้ตระกูลหยางยักยอกเบี้ยทหารสมคบคิดศัตรูข้าจึงคิดจะสืบคดีนี้ ขุนนางทั้งหลายคิดเห็นอย่างไร
ทำไมถึงทำเช่นนี้นะ ท่านคิดยังไง ตระกูลหยางเป็นคนยังไงกันแน่เนี่ย ทำเช่นนี้ได้ยังไงไม่เหมาะสมเลย ผิดมหันต์ ทูลฝ่าบาทกระหม่อมคิดว่าตระกูลหยางรักษาการที่ชายแดนมาหลายปีมีคุณูปการด้านการทหารมากมายหากจะซักไซ้เอาความแค่เพราะข่าวลือพวกนี้เกรงว่าจะทำให้ทหารที่ชายแดนหมดกำลังใจหวังว่าฝ่าบาทจะทรงพิจารณาดูอีกทีพะยะค่ะ
จริงด้วยพะยะค่ะ
ไม่อย่างนั้นท่านพิงข้าแล้วกัน ท่านพิงข้าจะได้ไม่ล้ม
คุณูปการมากมายตรากตรำทำงานมีผลงานใหญ่หลวงเลยตระกูลหยางรบสำเร็จหลายครั้งได้มาจากการที่ลอบสมคบคิดกับศัตรูภายนอกทั้งนั้น และยังหลอกลวงฮ่องเต้ลักพาตัวองค์หญิงลอบสังหารขุนนาง จะสามารถเอาผิดได้หรือไม่
ฝ่าบาทความผิดมหันต์เช่นนี้ต้องมีหลักฐานประจักษ์แจ้งก่อนถึงจะตั้งคดีได้นะพะยะค่ะมิฉะนั้น คงยากที่จะห้ามเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้
ห้ามเสียงวิจารณ์ใช่หรือไม่ได้สิเรียกพวกเขาเข้ามา
เรียกองค์หญิงผิงเย่และเผยเหวินเซวียนเข้าท้องพระโรง
นี่ ตื่นได้แล้ว หม่อมฉันถวายบังคมเสด็จพ่อเพคะ
ถวายบังคมฝ่าบาทพะยะค่ะ
ไม่ต้องมาพิธี
ขอบพระทัยพะยะค่ะฝ่าบาท
ขอบพระทัยเสด็จพ่อ
เผยเหวินเซียน เจ้ามีอะไรจะมาร้องเรียนก็พูดมาได้เลย
วันนี้กระหม่อมเผยเหวินเซียนต้องการฟ้องร้องเรื่องตระกูลหยางพะยะค่ะสู่ขอไม่สำเร็จจะได้ลักพาตัวองค์หญิงหลังล้มเหลวก็วางแผนคิดฆ่ากระหม่อมเพื่อปิดปาก องค์หญิงยินดีจะเป็นพยานให้กระหม่อมหรือไม่
แน่นอน
ฝ่าบาทตระกูลหยางมีผลงานทหารโดดเด่นแม้จะวางอำนาจไปหน่อยแต่ก็ไม่อาจฟังคำพูดของใต้เท้าเผยฝ่ายเดียวได้
แต่ถ้าบอกว่าคำพูดข้าเป็นคำพูดฝ่ายเดียวถ้างั้นหรือว่าคำพูดขององค์หญิงก็นับไม่ได้หรืออย่างไร
ข้าเป็นผู้ประสบเหตุ สิ่งที่ใต้เท้าเผยพูดนั้นเป็นจริงทุกประการ
ต่อให้เรื่องที่หยางเฉียนลักพาตัวองค์หญิงลอบสังหารใต้เท้าเผยเป็นเรื่องจริง ทว่าหยางเฉียนก็คือหยางเฉียนตระกูลหยางก็คือตระกูลหยางใต้เท้าเผย เหตุใดถึงได้เอามารวมกันเล่า
ใช่แล้วหยางเฉียนก็คือหยางเฉียนตระกูลหยางก็คือตระกูลหยางจะเอามารวมกันได้ยังไง
หากเบื้องหลังของหยางเฉียนไม่มีตระกูลหยางจะกล้าทำผิดถึงขั้นนี้เลยเหรอ ที่ตะวันตกเฉียงเหนือมีคำพูดเลื่องลือกันว่าเซี่ยมีกษัตริย์สององค์เหนือมีตระกูลหยาง ใต้มีตระกูลหลี่และมีข่าวลือมาว่าเขาค้าขายอาวุธให้แคว้นศัตรู
เผยหวนเสวียน นี่เป็นการหารืออย่างจริงจังในราชสำนักนะ เหตุใดถึงเอาข่าวลือในหมู่ราษฎรมาเป็นหลักฐานได้เล่า
หากข่าวลือนี้เป็นจริงพวกท่านยอมให้คนที่โป้ปดต่อฮ่องเต้วางอำนาจบาตรใหญ่ มาปกครองใต้ล่าให้ราษฎรนับถือ มันจะไม่น่าขายหน้าใต้ล่าเกินไปหน่อย